มาเด้อนะผม มากินกับใจจ่อยเลยครับผมนี่ ใจจ่อยพามา ชมอาหาร อย่าง อร่อยนี่นะครับผมก๋วยเตี๋ยวแฮมนะครับ ไปแล้วครับผมบ๊ายบายนะครับผมขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผมบ๊ายบายอร่อยกับน้ำจิ้มเลยครับผม เข้มข้นมากครับผมจิ้มลูกชิ้นนะครับผม เรือนะครับนี่มี อาหารหลากหลายอย่างเลยครับผมนะครับ ก็มีปลาหมึกย่างด้วยครับไส้กรอกนะครับผม นี่เลยครับอาหาร นี่กำลัง นะครับผมใจใจก็พามาชม ไอ้น้ำก็เป็นน้ำมะพร้าวปั่นนะครับ มีหลากหลายอย่างครับน้ำส้มอาหารหลายๆอย่างครับปลาหมึกนะ ยำปลาหมึกแล้วก็ สลายพอดี วัง องุ่นก็มีนะ นี่ครับ นี่ น่ากินน่ากินนะครับน่ากินทุกอย่างเลยทอดกุ้งนะครับผม กุ้งทอดนะครับ นี่ก็เป็นขนม ก๋วยเตี๋ยวหมูนะผม อีกนะครับนี่ ลูกสาวก็เลือกเลยครับผมนะ เขาชอบมากนะแล้วก็ไอ้ ขนมที่มีควันนะครับผมนะ ก็ขนมนี่นะครับ น่าอร่อยมากครับผมนี่ก็จะเป็นผัด อะไรเนาะครับนี่ผัดปลาหมึกเนาะ นะครับ น่ากินมากนี่ก็ทอดปูครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้จอยๆมาพามา ชมนะครับอาหารนะครับผม นี่เลยครับกินแล้วก็ดอกเดียวนะ ของมาลือบลาลมนะ น่าอร่อยน่ากินทุกอย่างเลยครับผม นี่เลยครับทุกคนนะครับ มาเด้อครับ นี่อาหารนะครับย่างไก่นะครับผม อันนี้ใจมาเที่ยวชมงานนะครับผม งานชิมชอบใช้นะครับนะ ที่อำเภอพนี่นะครับผมก็ใจแฮมนะครับ ไปแล้วครับผมบ๊ายบายนะครับผมขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผมบ๊ายบาย อร่อยน่าอร่อยทุกอย่างเลยครับผม นี่ครับแม่นะแม่ค้าก็ทำ อย่างขมักเขม้นผมนะนี่ขนม นี่ครับ สำเร็จรูปหลายอย่างนะครับผมนะ มีทั้งบ๊วยมีทั้ง สารพัดผมนะนี่ น่ากินมากครับผมนึ่งก็มีลูกชิ้นปิ้งก็มีนะผม แล้วก็จะมีปูทอด กุ้งทอดนะผม อาหารหลากอย่างแล้วขนมจีบนะวะนี่ ก๋วยจั๊บเหรอครับ เป็นไฟนะครับผม หลายๆอย่างผมนะครับ ซื้อเป็นของฝากก็ได้นะผมนะขนม นี่ครับอันนี้ก็ ซื้อเป็นของฝากก็ได้นะผมนะขนม นี่ครับอันนี้ก็ครับผม นี่โค้กก็มีนะครับ ก็เป็น นึ่งก็มีลูกชิ้นปิ้งก็มีนะผม แล้วก็จะมีปูทอด กุ้งทอดนะรวมมิตรนะครับ นี่ครับเป็นของน่ากินทั้งนั้นเลยครับผม ใจก็เดินไปชมไป ถ่ายคลิปไปครับก็พ้นมา ลูกชิ้นทอดปูทอดกุ้งนะครับผม น่าอร่อยมากครับผมปูทอดนะครับ <coughs> กุ้งสด สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้จอยมาพามา ชมนะครับ อาหารนะครับผม นี่เลยครับ ถ้าใจพูดมาไม่หมดนะผมนะ เยอะแยะหมดเลยนะครับ อาหาร ขนมก็น่าทานทุกอย่างครับผมนะ นี่ก็จะเป็นไอติมหลอดแล้วครับผม อร่อยน่าอร่อยทุกอย่างเลยครับผม นี่ครับแม่นะแม่ค้าก็ทำอย่างขมักเขม้นผมนะนี่ขนม นี่ครับ ซื้อเป็นของฝากก็ได้นะผมนะขนม นี่ครับอันนี้ก็ ถ้าใจพูดมาไม่หมดนะผมนะ เยอะแยะหมดเลยนะครับ อาหาร ขนมก็น่าทานทุกอย่างครับผมนะ นี่ก็จะเป็นไอติมหลอดแล้วครับผม ถ้าใจพูดมาไม่หมดนะผมนะ เยอะแยะหมดเลยนะครับ อาหาร ขนมก็น่าทานทุกอย่างครับผมนะ นี่ก็จะเป็นไอติมหลอดแล้วครับผม ซื้อเป็นของฝากก็ได้นะผมนะขนม นี่ครับอันนี้ก็น่าทานทุกอย่างเลยครับนะครับ คนก็ เยอะอยู่นะครับในลูกสาว อยากกินไอ้นี่ครับผมนะ เยลลี่มาเด้อนะผม มากินกับใจจ่อยเลยครับผมนี่ ใจจ่อยพามา ชมอาหาร อย่าง อร่อยเด้อนะผม มากินกับใจจ่อยเลยครับผมนี่ ใจจ่อยพามา ชมอาหาร อย่าง อร่อยครับผม นี่โค้กก็มีนะครับ ก็เป็น รวมมิตรนะครับ นี่ครับเป็นของน่ากินทั้งนั้นเลยครับผม ใจใจก็เดินไปชมไป ถ่ายคลิปไปครับก็พ้นมา ลูกชิ้น <coughs> ไก่ย่างนะครับ แล้วก็ แตงนะครับ นี่เลยครับผม อันนี้ก็เป็นยำนะผม ยำนะ น่ากินทุกอย่างเลยครับนี่ครับผม นี่ก็เป็นไก่ย่างครับผม ไก่ย่างนะครับ สำเร็จรูปหลายอย่างนะครับผมนะ มีทั้งบ๊วยมีทั้ง สารพัดผมนะนี่ น่ากินมากครับผมอาหารหลายๆอย่างครับปลาหมึกนะ ยำปลาหมึกแล้วก็ สลายพะเล วัง องุ่นก็มีนะ นี่ครับ นี่กำลัง นะครับ ผมใจก็พามาชม ไอ้น้ำก็เป็นน้ำมะพร้าวปั่นนะครับ มีหลากหลายอย่างครับน้ำส้มทอดปูทอดกุ้งนะครับผม น่าอร่อยมากครับผมปูทอด นะครับ <coughs> กุ้งสด ครับผม นี่โค้กก็มีนะครับ ก็เป็น นี่อาหารนะครับย่างไก่นะครับผม วันนี้ใจมาเที่ยวชมงานนะครับผม งานชิมชอบใช้นะครับนะ ที่อำเภอพีนะครับนี่ นะครับยิลลี่ เข็มจีเด้อนะผม มากินกับใจจ่อยเลยครับผมนี่ ใจจ่อยพามา ชมอาหาร อย่าง อร่อยก็เมนูยำนะครับผม เมนูยำนะครับ นี่ ลูกชิ้นครับผมลูกชิ้นก็เยอะมากผมนะ ชิ้นนี้นะครับผมก๋วยเตี๋ยวแฮมนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายนะครับผมขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผมบ๊ายบาย สำเร็จรูปหลายอย่างนะครับผมนะ มีทั้งบ๊วยมีทั้ง สารพัดผมนะนี่ น่ากินมากครับผม เป็นขนมเช่นกันนะผมนะ ของน่าทานทุกอย่างและลูกสาวก็เดินแล้ว กับร้านสาวผมนะ ให้ทอดปูนะผม มาเด้อนะผม มากินกับใจจ่อยเลยครับผมนี่ ใจจ่อยพามา ชมอาหาร อย่าง อร่อย ใจพูดมาไม่หมดนะผมนะ เยอะแยะหมดเลยนะครับอาหาร ขนมก็น่าทานทุกอย่างครับผมนะ นี่ก็จะเป็นไอติมหลอดแล้วครับผมอร่อยกับน้ำจิ้มเลยครับผม เข้มข้นมากครับผมน้ำจิ้มลูกชิ้นนะครับผม ไอติมหลอดนะครับ ไปกินนะครับทุกคนนะครับ นี่ก็อร่อยนะครับผมลูกสาวก็จัดไปครับผม กับหลานสาวนะครับผม ผลไม้ครับผม น่ากินน่ากินนะครับน่ากินทุกอย่างเลยทอดกุ้งนะครับผม กุ้งทอดนะครับ นี่ก็เป็นขนม ก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับผม เรือนะครับนี่มี อาหารหลากหลายอย่างเลยครับผมนะครับ ก็มีปลาหมึกย่างด้วยครับไส้กรอกนะครับผม นี่เลยครับอาหาร ไอติมหลอดนะครับ ไปกินนะครับทุกคนนะครับ นี่ก็อร่อยนะครับผมลูกสาวก็จัดไปครับผม กับหลานสาวนะครับผม ผลไม้ครับผมไอติมหลอดนะครับ ไปกินนะครับทุกคนนะครับ นี่ก็อร่อยนะครับผมลูกสาวก็จัดไปครับผม กับหลานสาวนะครับผม ผลไม้ครับผมนี่โค้กก็มีนะครับ ก็เป็น น่าทานทุกอย่างเลยครับนะครับ คนก็ เยอะอยู่นะครับในลูกสาว อยากกินไอ้นี่ครับผมนะ เยลลี่ นี่อาหารนะครับย่างไก่นะครับผม อันนี้ใจมาเที่ยวชมงานนะครับผม งานชิมชอบใช้นะครับนะ ที่อำเภอรวมมิตรนะครับ นี่ครับมีของน่ากินทั้งนั้นเลยครับผม ใจก็เดินไปชมไป ถ่ายคลิปไปครับก็ผลมา ลูก สวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้ใจจอยมาพามา ชมนะครับอาหารนะครับผม นี่เลยครับ ใจพูดมาไม่หมดนะผมนะ เยอะแยะหมดเลยนะครับอาหาร ขนมก็น่าทานทุกอย่างครับผมนะ นี่ก็จะเป็นไอติมหลอดนะครับผมอีกนะครับนี่ ลูกสาวก็เลือกแล้วครับผมนะ เขาชอบมากนะแล้วก็ไอ ขนมที่มีควันนะครับผมนะ ก็ขนม สวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้ใจจอยมาพามา ชมนะครับอาหารนะครับผม นี่เลยครับ ถ้าใจพูดมาไม่หมดนะผมนะ เยอะแยะหมดเลยนะครับอาหาร ขนมก็น่าทานทุกอย่างครับผมนะ นี่ก็จะเป็นไอติมหลอดแล้วครับผมอร่อยกับน้ำจิ้มเลยครับผม เข้มข้นมากครับผมน้ำจิ้มลูกชิ้นนะครับผม มาเด้อนะผม มากินกับใจจอยเลยครับผมนี่ ใจจอยพามา ชมอาหาร อย่าง อร่อยเลยครับ น่าอร่อยมากครับผมนี่ก็จะเป็นผัด อะไรเนาะครับนี่ผัดปลาหมึกเนาะ นะครับ น่ากินมากนี่ก็ทอดปูครับผม นี่กำลัง นะครับผมใจใจก็พามาชม ไอ้น้ำก็เป็นน้ำมะพร้าวปั่นนะครับ มีหลากหลายอย่างครับน้ำส้มทอดปูทอดกุ้งนะครับผม น่าอร่อยมากครับผมปูทอดนะครับ <coughs> กุ้งสด ทอดปูทอดกุ้งนะครับผม